เรียกว่ารีวิวแบรนด์โปรดของเราอีกหนึ่งแบรนด์นั่นก็คือแบรนด์ Dior นั่นเองนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นกระแสมาพักหนึ่งแล้ว จะทดสอบกับแมสด้วยว่าแบบติดแมสน้อยใดๆ เดี๋ยวเราจะทดสอบกันท้ายๆแล้วกัน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะ แก้วจะมารีวิวลิปสติก ซึ่งหน้าเราก็เต็มมาแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้แก้วจะมาเรียกว่ารีวิวแบรนด์โปรดของเราอีกหนึ่งแบรนด์นั่นก็คือแบรนด์ Dior นั่นเองนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นกระแสมาพักหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีในช่องเราแล้วเราก็มีหนึ่งสีที่จะมาทดลองกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Rouge Dior Forever นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 720 นะคะ เป็นสีที่รู้สึกว่าสวยเห็นหลาย ๆ รีวิวแล้วเราก็รู้สึกว่าอ่ะสีนี้อาจจะเข้ากับเรานะคะ เราก็เลยจัดมาดูแพ็กเกจนะคะ ว่าทำไมเราถึงเป็นแบบสาวกคลั่งไคล้ดูสิ ดำสนิทจึ้งนะคะ แล้วก็ตรงอะไหล่โลโก้ตรงนี้ก็จะเป็นสีเงินด้วย สวยเลย แล้วก็แท่งลิปข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีบอกเบอร์ แต่ว่าสีเนี่ยอาจจะมีการลองไปแล้ว แก้วก็จะมาเล่าหลังจากที่ได้ลอง แล้วก็วันนี้ก็จะมาทาให้ดูด้วยนะคะ ตัวลิปนะคะ เดี๋ยวก็จะเปิดมาอะโฟกัสชัดๆนะคะ โทนสีก็จะเป็นโทนสีประมาณนี้นะคะ สีนี้เนี่ยแก้วคิดว่าใช้ได้ง่าย everyday ได้ใดๆได้ เดี๋ยวจะสวอชสีให้ดูก่อน จะทาแบบเกลี่ยชัดเห็นปะสีเขาจะชัด finish เขาจะเป็นเนื้อ matte นะคะ สีสวยมากออกโทนแบบชมพูอมส้มๆแบบไม่ได้ส้มจ๋าขนาดนั้นนะ ถ้าสีที่ตาเห็นนะก็จะเป็นโทนประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเกลี่ยเบนๆให้ดู นี่ เนื้อก็จะฟุ้งๆ ราคาอันนี้เนี่ยอยู่แท่งละ 1,700 บาทนะคะ ราคาก็ประมาณหนึ่งสมราคาสมฐานะเขาอะเนาะ แล้วก็มีขายที่ Dior เว็บไซต์ของ Dior แล้วก็ Sephora เลยนะคะ เดี๋ยวแก้วจะมาลองให้ดูวันนี้คือปากเราพร้อมมากๆ สวยมากจริง สีนี้มันเป็นแบบเหมือนน่าจะเข้ากับหลายๆโทนสีผิวได้เลย แล้วก็เนื้อจะแบบเนื้อนุ่มนะคะ แต่ว่า finish เขาจะเป็นแบบ matte เดี๋ยวแก้วขอดูกระจกไปด้วย สีสวยมาก แล้วก็ขอบๆนะคะ เราจะขอเกลี่ยนิดหน่อยให้ขอบไม่เป็นแบบชัดๆจนเกินไป เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราทาไปเนาะสำหรับลิปรุ่นนี้เนี่ยจะบอกว่าเขาเนี่ยเคลมมาเลยว่าเป็นลิปที่ติดทนนะคะ แล้วก็หลักๆเห็นหลายๆคนที่รีวิวเขาก็จะทดสอบกับแมสด้วยว่าแบบติดแมสน้อยใดๆ เดี๋ยวเราจะทดสอบกันท้ายๆแล้วกัน แล้วก็หลังจากที่เราได้ลองมานะคะ คือรุ่นเนี้ยเขาจะติดทนจริง แล้วก็เป็นลิปเนื้อ matte นะคะ ที่ให้ความรู้สึก matte แต่ว่าไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะรำคาญปากตึงปากจนเกินไปอ่ะ อันนี้จะสบายกว่า แต่ก็ยังคงความเป็นเนื้อ matte เนาะ ด้วยความลิปเนื้อ matte ต่างๆ มันจะไม่ได้สบายมากเหมือนลิปปกติทั่วไปที่เราทาเนื้อนุ่มๆ อะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งอันเนี้ยสีเนี่ยแก้วแนะนำเลยว่าควรค่าแก่การตำจริงๆ เพราะว่าเห็นป้าคือจากหน้าแบบตอนแรกที่มาแบบสดๆแบบ ตอนนี้ก็คือมีสีปากมันก็ทำให้หน้าของเราดู bright ดูป๊อปขึ้นมานะคะ ซึ่งชอบมาก แล้วก็ในส่วนของติดแมสไม่ติดแมสเนี่ยเดี๋ยวจะทดสอบวันนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราลองรีวิวลงไปในเพจเนี่ยก็จะขึ้นรูปให้ดูนะ เป็นรีวิวนี้ไม่ได้ทดลองแบบว่าเอาแมสมา เดี๋ยววันนี้ก็จะพิสูจน์กันไปในเรื่องนั้น แต่เรื่องติดทนเนี่ยแก้วคิดว่าเขาติดทนเลย แล้วก็เนื้อลิปอะเขาเรียกว่ากลืนไปกับ สีปากอะ ถ้ารอแบบเซ็ตตัวสักพักเนี่ยเนื้อก็จะแบบกลืนๆไปนะคะ ซึ่งดีมากๆ แล้วก็สีเนี่ยให้ดูชัดๆก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าสีปากเนี่ยอย่างที่บอกว่าแต่ละคนทาสีเดียวกันก็อาจจะออกมาไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้แก้วก็เลยจะมารีวิวประมาณนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไป part ในเรื่องของการทดสอบการติดแมสหรือเปล่า อันเนี้ยในแบบเขาเรียกว่าในข้อมูลของแบรนด์นะไม่ได้เขียนมานะ หมายถึงว่าใน Sephora ที่เขาแบบให้ข้อมูลที่แก้วหาข้อมูลเนี่ย ก็คือเขาบอกว่าเป็นลิปที่ติดทน 16 ชั่วโมง แล้วก็ ให้เอฟเฟกต์สบายผิวราวกับไม่ได้ทาลิป ซึ่งแก้วรู้สึกว่าสบายกว่าลิป matte ทั่วไปจริงนะคะ แล้วก็ finish เป็น matte ประมาณนั้น เดี๋ยวเราไป part ในการทดสอบว่าติดแมสเยอะหรือน้อยยังไงค่ะ อัปเดตลิปนะคะ หลังกินปิ้งย่างชุดใหญ่ไฟกระพริบก็คือหลุดไปประมาณนี้นะคะ เพราะว่าปิ้งย่างของเราก็คือน้ำมันเต็มเลยก็ทำให้แบบลิปหลุดไปแต่ก็คือหลุดออกไปสวยอยู่นะ
ก็เหมือนกันเราก็ลงก็จะลงตรงนี้ แล้วเราขึ้นมาจากตรงนู้น
มาสรุปกันค่ะหลังจากที่ไปใช้ชีวิตไปกินข้าวต่างๆเอ่ยใดแล้วก็ที่อัปเดตกันไปนะคะอันนี้คือลิปที่เหลืออยู่ของแก้วนะคะก็จะเห็นเลยว่าเราไปกินปิ้งย่างมาแล้วก็อื่นๆอีกนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เก็บให้หมดเพราะอาจจะยาวไปแต่ว่ามานั่งเล่าแล้วกันก็คือไปกินปิ้งย่างก็แค่รู้แล้วว่าความมันมันขนาดไหนมันก็จะมีหลุดไปแต่แก้วรู้สึกว่าลิปรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทนมากนะสำหรับแก้วคือมันยังเหลือแบบ ประมาณนี้อยู่เห็นปะก็มีหลุดไปตรงแบบข้างในอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ข้างๆนี่อย่างที่เห็นเลยแต่ว่า จึ้งมากที่อัปเดตกันไปน่าจะพอเห็นกันแล้วแหละแต่อันนี้ก็คือเป็นกล้องชัดๆอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็ในส่วนของแมสจะให้ดูว่าใส่ไปอ่ะ จะมีรอย รองพื้นนะคะแล้วก็ลิปอ่ะเหมือนจะเห็นอยู่หนึ่งจุดตรงนี้ นี่เห็นปะเห็นไหมเนี่ยคือติดแมสน้อยมากๆเลยนะแต่ว่าไม่ใช่ไม่ติดเลยนะแกว่าติดอยู่ถ้าเราสมมุติว่าเอามือไปแบบถูๆอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะติดอยู่นะคะแล้วก็ จะให้ดูตรงนี้นี่เห็นปะ มันน้อยมากๆแต่ว่ามันก็ติดนะคือมันอาจจะสว่างไปก็เลยมองไม่ชัดนะคะแต่ว่ามีติดแต่น้อยมากโอเคสรุปเลยแล้วกันเนาะสำหรับลิปแท่งนี้ของ Dior แก้วคิดว่าถ้าใครที่ต้องการลิปที่เป็นลิป Dior ด้วยแล้วก็ต้องการความทนทานอ่ะเขาเคลมกันมาเลยแล้วก็เห็นหลายๆเสียงเขาบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ติดทนที่สุดของ Dior แกว่าจริงเพราะว่าเนี่ยยังไม่ได้เติมเพิ่มเลยแล้วก็คือถ้าเติมเพิ่มก็น่าจะสวยเหมือนเดิมอุ้ยเราลองมาเติมเพิ่มไหม ว่าเป็นยังไง ว่าทาทับได้ไหม ได้นะแกว่า อ่ะ สรุปเลยละกันเนาะวันนี้ก็จัดเต็มให้ทุกคนแล้ววันนี้ก็คือมาเล่าประสบการณ์คือจริงๆแก้วใช้มาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าวันนี้ก็ถ่ายเก็บให้ดูอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ทุกคนดูผลลัพธ์นะคะว่าลิปรุ่นนี้ใช้แล้วเป็นยังไงถ้าใครที่ต้องการก็ลองจัดกันดูนะคะแก้วคิดว่าใช้ง่ายแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะสำหรับเนื้อลิปเนี่ยแก้ว confirm เลยว่าเป็นเนื้อที่ matte จริงแต่ว่า matte สบายปากกว่าลิป matte ทั่วๆไปที่เราเคยลองนะอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของแก้วแก้วรู้สึกว่า matte จริงแหละแต่ว่ามันสบายปากแล้วก็ไม่แบบ ตึงปากแล้วก็รู้สึกรำคาญอะไรแบบนี้นะคะวันนี้ก็จัดให้ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้ลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย